พอวากัฟไปเร็วนี่พี่น้องเราต้องเข้าใจว่า สิ่งที่เราวากัฟไป เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ อีเบื่อปะเราวากัฟถึงปะเราวากัฟก็ดีพี่น้องมาจากของปะเราทีละนะหมดกรรมสิทธิ์แล้วของวากัฟนั่นตกไปเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ นะอีปะเกเราวากัฟโดตรงนี้นี่จานยอลบมั้งเลยมันเปล่าเลยนะเพราะเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์มินกุลลิลละ นะ อัลลอฮ์ไม่ได้เลยนะ
สนับสนุนโดยผงชาลาซิดใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ดากา มีอีกประเด็นปัญหาหนึ่งพี่น้อง ดาก่อนจะอ่านเล่มถัดไปเนี่ย ก็คือเรื่อง ปัญหาของวากรรม ทรัพย์สินที่เป็นของวากรรม นะพี่น้องทางบ้านถามว่าอนุญาตให้ขายได้หรือไม่ นะก็คือ ในมัสยิดแห่งหนึ่งเนี่ย มัสยิดนี้มี อะไรล่ะพี่น้องที่เขาทำน้ำประปานะ มีโรง อะไรก็ล่ะโบ มีระบบน้ำประปาของมัสยิด นะมีแทงมีอะไรเรียบร้อย นะกระจายน้ำได้ทั่วทางหมู่บ้าน เผอิญการจัดการบริหารเนี่ย นะเราคาโรดีว่ากรรมการมัสยิดนี้นะ ยอมรับกันโดยตรงว่าทำไม่เป็นเลยพี่น้อง เลย องค์กร อบต.หรือองค์กรหมู่บ้าน ต้องการที่จะซื้อกิจการตรงนี้ เรียกง่ายๆว่าซื้อกิจการเสีย กับมัสยิดบริหารทำไม่เป็นนี่นะ ป้าเสียตรงนั้นโซมก็ไม่เป็นขายเสีย เอาเบียร์ เนี่ยงั้นก็ทำตรงนั้นว่าขายได้ไหม นะ เลยกับมัสยิดเอากำไรหรอกแล้ว อันนี้นี่ถ้าว่าคงว่ากับเหลวเบื้องต้นพี่น้องต้องรู้ว่า ต้องเข้าใจว่า คงว่ากับนี่ลายูบ้าอูนะไม่อนุญาตให้ขาย วาลายูฮาบุ เฮบอให้คนอื่นโตไปสิก็ไม่ได้ ให้กรรมสิทธิ์เขาครอบครองนี่ไม่ได้ นะวาลายูรอซูนะเราจะมาปันมรดกแบ่งกันก็ไม่ได้ นะนี่คือหลักการของ วากับโดยเบื้องต้น นะเพราะท่านเสนาอุมัรบินคอตอบนี่แกได้รับพื้นแผ่นดินเถ สงครามไคบาตที่ไคบาตนี่แกไปข้างนบีนะเลยกระทำนบีว่า นะท่านนบีชายแกทำผือมังในดินนี้ นะเลยค่ะนบีแนะนำให้วากับเลยเนาะแต่จะขาดเด็ดโดยความหมายสรุป เลยเสนาอุมัรวากับนะเลยบอกว่าอันนะฮูลายูบาอูวะลายูฮาบูวะลายูรอซู ซึ่งเพราะฉะนั้นโรงน้ำนี้นี่พี่น้องจะยกให้กับหมู่บ้านไปเลย ทางมัสยิดที่มอบให้หมู่บ้านไปเลย ก็ไม่ได้ แต่ทางมัสยิดนี้ เขาเรียกว่าจัดการบริหาร แต่กรรมสิทธิ์ในสัญญาอย่าโอนให้เขาเป็นกรรมสิทธิ์เลย พวกกรรมสิทธิ์มีเลขครอบครอง ของวากับนี่เป็นมินกุลลิลละเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ พอว่ากลับไปเลวนี่พี่น้องเราต้องเข้าใจว่า สิ่งที่เราว่ากลับไป เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ อีเบื่อปะเราว่ากลับถึงปะเราว่ากลับก็ที่พี่น้องมาจากของปะเราที่ละนะหมดกรรมสิทธิ์แล้วของว่ากลับนั่นตกไปเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ นะอีปะเกเราว่ากลับโดตรงนี้นี่จานยอลบมั้งเลยมันเปล่าเลยนะเพราะเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์มินกุลลิลละ นะ อัลลอฮ์ไม่ได้เลยนะ โรโยไม่ได้นะพี่น้องเพราะว่ากลับเลี้ยวคัดใจตัวมันชันโรโยอ๋อลบเลยดินนี่ <laughs> มันเปล่าเลยนั่น นะของว่ากลับไปเลี้ยวนี่เราจีโรโยนะเราจี โรโยที่ว่านี่ข้อคือลบเลยนะอันนี้มันข้าไม่ได้เลย นะพี่น้องไม่เลี้ยงก็อย่าเลี้ยงเลยนะแต่เลี้ยงว่า ดินนี้ฉันว่ากลับเร็วไอ้มันจิตลำตา อยู่มาโบโหโดยมันฉันอ๋อลบเลยไม่ให้เลยอันนี้มันไม่ได้เลยนะ เพราะหลังจากว่ากลับไปแล้วจะตกไปเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ เสร็จแล้วคณะกรรมการอิหมัมกรรมการมัสยิดนี้ก็เรียกว่าทำหน้าที่ประดุจเป็นนาซีด นาซีดก็คือผู้ที่ดูแลจัดการบริหาร ให้เกิดผลประโยชน์เช่นกระจายน้ำประปานี่เก็บเบี้ยเหลียวเตะเลยเนาะเอามาบริหารอันนี้ได้ แต่ย่าให้ สิ่งว่ากับเล่านี่ ให้ไปเป็นกรรมสิทธิ์ของคนหนึ่งคนใดไม่ได้ หรือว่าชี้ขายเสียกะไม่ได้ เนี่ยบริหารจัดการ พอเข้าใจเลยนะ นั่นละพี่น้องเซ็นสัญญานี่สมมติว่าทางหมู่บ้านก็มาเซ็นสัญญากับทางมัสยิด ต้องเล่และในสัญญานี้ไม่ใช่ยกให้ทางหมู่บ้านครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ไม่ใช่ อาจจะเป็นสัญญาให้ ทีมบริหารของหมู่บ้านเขามาบริหารเราก็ให้เบี้ยค่าจ้างก็เลยนะเราได้เท่าใดก็เหลือแต่ทรัพย์สินชิ้นนี้ยังเป็นมีเลขกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์โดยอำนาจผู้บริหารอยู่ที่มัสยิด นะทุกชิ้นเลยฮะ นะทุกชิ้นของวากัมนะแต่นี้ในตัวอย่างที่พี่น้องถามก็คือเกี่ยวกับโรงน้ำนะในการทำน้ำประปาหมู่บ้าน นะ พอหลังๆนี่มันก็มีรายได้ขึ้นมามากนะกระจายไปโน่นกระจายไปนี่ นะเพราะนั้น ก็ไม่ฟาร์มว่าบริหารจัดการโดยไม่ขายไม่ยกให้ใครเป็นกรรมสิทธิ์เนาะและก็ไม่สามารถที่จะนำมาแบ่งเป็นเพื่อสกมรดก นี่ก็คือเบื้องต้น นะ แต่อีกประเด็นปัญหาหนึ่งที่ค้าไม่ได้ในกรณีมันไม่สามารถเอาผลประโยชน์ได้นั้นไอ้นั่นก็คอยว่ากันแล้วเนาะวัลลอฮุอาลัม
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0852496760 ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์ โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0862891906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศ สนใจติดต่อ 0928652520 คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาร์เซล รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ 5 สาขาที่ 2 ร้านอยู่ตรงถนนสัจจกุล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ 081-957-0594 ร้านอิมรอนคาร์เซล ครบเครื่องเรื่องรถมือสอง ต้องบางกายสมายคาร์ ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอก ถนนลพบุรีราเมศ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ 080-484-4114 หรือ 095-071-5353 บางกายสมายคาร์